ผมคิดว่าทั้งตลาดหุ้นหรือว่าค่าเงินเนี่ยผมไม่แน่ใจความกังวลมีมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าความมั่นใจ ผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่สูงมากอยู่ คำถามก็เลยเป็นบาทจะอ่อนเป็น new normal หรือเปล่านะครับผมจะเป็นภาวะอ่อนเงี้ยไปอีกนานหรือเปล่าหลังโควิดมาจนถึงวันนี้เนี่ย อ่อนที่สุดที่ผมดูเนี่ยคือ39นะครับผม29ปลายๆไปอยู่ที่39วันนี้เนี่ยเราอยู่ประมาณ37ถามว่าเป็น new normal ไหม ผ่านมา3ปีแล้วนะฮะที่ยังอยู่ในโซนอ่อนผมคิดว่าก็อาจจะพูดว่าเป็น new normal ก็ได้ ผมอาจจะเริ่มกับตอนต้นปีนะฮะต้นปีเนี่ยเราอยู่กันประมาณ34นะครับผมวันนี้เนี่ยเรา 36.8 เกือบๆ37นะฮะ อ่อนมาค่อนข้างเยอะนะครับผม 2-3 บาทนะฮะถามว่าทำไมปีนี้เนี่ยบาทอ่อนเยอะกว่าคนอื่นในภูมิภาคนะครับผมคิดว่าก็ประกอบกัน จากที่ได้เรียนคุณกีตาร์ไปเมื่อตอนต้นครับผมเรามีทั้งเรื่องดอลลาร์แข็งจากอเมริกายังไม่ลดดอกเบี้ยอันนี้เนี่ยคล้ายๆกับคนอื่น แต่ว่าความมั่นใจที่อาจจะยังไม่ได้มีมากนักกับ fundamental กับเศรษฐกิจไทยเนี่ยผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยเฉพาะตัวของเราที่ add on เพิ่มเข้าไปแล้วก็บาทก็เลย reflect ว่าอ่อนค่ามากกว่าคนอื่นครับผม แต่คุณกีตาร์ได้ถามว่าทำไมปลายปีเราถึงมองแข็งค่าขึ้นนิดนึง 36.5 36.4 ลงไปผมคิดว่าในช่วงปลายปีเนี่ยจะเป็นจุดเทิร์นอย่างน้อยๆ2เรื่องที่ผมนึกออกตอนนี้นะครับผมคิดว่าในช่วงปลายปีทั้ง FED ลดดอกเบี้ยแล้วก็ทั้งการท่องเที่ยวจะมีสัญญาณที่น่าสนใจมากขึ้นเนี่ยเราเลยขอ target บาทแข็งขึ้นนิดนึงเพราะฉะนั้นอาจจะขอตอบคุณกีตาร์ครับผมนะตอนนี้โอกาสที่บาทจะอ่อนไปมากกว่า37จะไปถึง40อย่างที่มีการพูดถึงหรือมีความกังวลเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะยังไม่ได้ bias ไปในทางนั้นเราอยากจะ bias ไปในทางแข็งค่าขึ้นนิดนึงในช่วงปลายปี
สำหรับจุดเริ่มต้นเนี่ยเราขออนุญาตเริ่มที่ภาพของเศรษฐกิจไทยในขณะนี้ก่อนนะคะในช่วงที่อยู่ในห้วงเวลาของการย้อนระลึกนะคะถึงเรื่องของเหตุการณ์ต้มยำกุ้งนะคะก็คงจะต้องถามดร.ในมุมมองของทั้งนักเศรษฐศาสตร์นะคะแล้วก็ผู้ติดตามสถานการณ์ค่าเงินด้วยนะคะว่าถ้าดูตลาดการเงินตอนนี้ดูเสถียรภาพของเศรษฐกิจไทยตอนนี้นะคะแล้วก็ดูอัตราการเติบโตตอนนี้เนี่ยเรามีความเสี่ยง หรือว่ามีความกังวลใจไหมว่าจะกลับไปเจอวิกฤตเหมือนกับช่วงปี 40 ค่ะดร.
ครับผมคิดว่าความกังวล ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเห็นคล้ายๆกันก็คือ ความมั่นใจต่อตลาดการเงินไทยค่าเงินบาทตลาดหุ้นหรือว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยอาจจะมีความมั่นใจยังไม่สูงมากนะครับผมอย่างที่คุณกีตาร์ได้เรียนนะฮะเรื่องของตลาดหุ้นนะครับผมเช้านี้เนี่ยเราคุยกันในทีมนะฮะในขณะที่อเมริกาตลาดหุ้น made record นะครับผมปีนี้เนี่ยอเมริกา S&P ขึ้นมา ประมาณ 15% นะฮะแต่ว่าตลาดหุ้นไทยปีนี้เนี่ยลงประมาณ 10% นะครับผมอันนั้นก็เป็นมุมหนึ่งนะฮะ ในขณะเดียวกันคุณกีตาร์ได้แตะเรื่องของค่าเงินบาทนะครับผม ค่าเงินบาทปีนี้เนี่ยก็ยังอ่อนค่าที่สุดในภูมิภาคถ้าว่าไม่นับญี่ปุ่นนะฮะบาทเนี่ยอ่อนประมาณ 7-8% นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทั้งตลาดหุ้นหรือว่าค่าเงินเนี่ยผมไม่แน่ใจความกังวลมีมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าความมั่นใจ ผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่สูงมากอยู่ครับผม
ค่ะ ถ้าเราไล่ดูทีละจุดนะคะ เริ่มตั้งแต่สถานการณ์ค่าเงินบาทเลยนะคะ ที่ดร.บอกว่าอ่อนค่าที่สุดในภูมิภาคนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ มันเป็นยังไงบ้าง แล้วทำไมหรือว่าอะไรที่ทำให้เรานั้นอ่อนค่าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคค่ะ
ครับผม ผมอาจจะเริ่มกับตอนต้นปีนะฮะต้นปีเนี่ยเราอยู่กันประมาณ34นะครับผมวันนี้เนี่ยเรา 36.8 เกือบๆ37นะฮะ อ่อนมาค่อนข้างเยอะนะครับผม 2-3 บาทนะฮะ จริงๆถ้าเกิดว่าไปดูเทียบกับภูมิภาคเนี่ยค่าเงินอื่นอ่อนเหมือนกันนะครับผม หรือถึงขั้นบางธนาคารกลางเนี่ยต้องเข้ามาช่วย support ค่าเงินนะฮะอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยด้วยซ้ำในบางธนาคารกลางในภูมิภาคนะครับผมค่าเงินในภูมิภาคเนี่ยอ่อนเกือบทั้งหมดนะฮะผมคิดว่าเราเข้าใจได้นะครับผมปีนี้เนี่ย ไปไปมามา ดอลลาร์เนี่ยยังแข็งเหลือเกินนะฮะ แนวคิดว่าอเมริกาธนาคารกลาง FED จะลดดอกเบี้ยเนี่ยก็ไม่เกิดขึ้นสักทีนะครับผมเราผ่านมา2ไตรมาสครึ่งปีแล้วนะฮะเราก็ยังไม่ได้เห็นอเมริกาลดดอกเบี้ย จริงๆนะครับผมการที่ดอกเบี้ยของอเมริกายังสูง 5.5% แล้วก็สูงกว่าดอกเบี้ยธนาคารกลางอื่นเนี่ยผมคิดว่าไม่มากก็น้อยมันก็น่าจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ค่าเงินในภูมิภาคเนี่ยอ่อนเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับผม แต่พอมา โฟกัสที่เมืองไทยนะฮะ ถามว่าทำไมปีนี้เนี่ยบาทอ่อนเยอะกว่าคนอื่นในภูมิภาคนะครับผมคิดว่าก็ประกอบกัน จากที่ได้เรียนคุณกีตาร์ไปเมื่อตอนต้นครับผมเรามีทั้งเรื่องดอลลาร์แข็งจากอเมริกายังไม่ลดดอกเบี้ยอันนี้เนี่ยคล้ายๆกับคนอื่น แต่ว่าความมั่นใจที่อาจจะยังไม่ได้มีมากนักกับ fundamental กับเศรษฐกิจไทยเนี่ยผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยเฉพาะตัวของเราที่ add on เพิ่มเข้าไปแล้วก็บาทก็เลย reflect ว่าอ่อนค่ามากกว่าคนอื่นครับผม
ค่ะ มีการวิเคราะห์ถึงขั้นว่าบาทอ่อนค่าเนี่ยจะเป็น new normal ของเราแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจของเรานี่มีอัตราการเติบโตที่ต่ำมากนะคะ มันก็เหมาะแล้วที่บาทของเราอาจจะอ่อนนะคะ คือ new normal นี่อาจจะเป็น 36-37 นะคะ นี่อาจจะเป็นปกติใหม่ของค่าเงินบ้านเราก็ได้นะคะ ดร.ประเมินยังไงคะกับระดับเหมาะสมของค่าเงินบาทกับเศรษฐกิจของเราที่โตต่ำในปัจจุบันนะคะ
ผมคิดว่าสิ่งที่คุณกีตาร์ได้แนะนะครับผมเมื่อสักครู่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างว่าตลาดไม่ค่อยมีความมั่นใจกับไทย asset กับไทยบาทนะฮะคำถามก็เลยเป็นบาทจะอ่อนเป็น new normal หรือเปล่านะครับผมจะเป็นภาวะอ่อนเงี้ยไปอีกนานหรือเปล่าคำถามลักษณะนี้แนวคิดลักษณะนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเลยว่าตลาดยังไม่ค่อยมีความมั่นใจกับ fundamental ของไทยนะครับ ผมย้อนนิดนึงนะฮะก่อนโควิดเนี่ยบาทแข็งมากนะครับผมบางทีแข็งซะจนผู้ประกอบการผู้ส่งออกธนาคารกลางแบงก์ชาติเนี่ยมีความกังวลนะฮะมีการเก็งกำไร speculation ค่าเงินบาทในช่วงก่อนโควิดนะฮะ ก่อนโควิดเนี่ยบาทแข็งขนาดไหนบางทีเนี่ยต่ำกว่า30นะครับผม29ปลายๆนะฮะ หลังโควิดมาจนถึงวันนี้เนี่ย อ่อนที่สุดที่ผมดูเนี่ยคือ39นะครับผม29ปลายๆไปอยู่ที่39วันนี้เนี่ยเราอยู่ประมาณ37ถามว่าเป็น new normal ไหม ผ่านมา3ปีแล้วนะฮะที่ยังอยู่ในโซนอ่อนผมคิดว่าก็อาจจะพูดว่าเป็น new normal ก็ได้นะครับผมเพราะว่า3ปีที่ผ่านมาเราก็ขึ้นมาโดยตลอดนะฮะ29มาเกือบ39วันนี้ประมาณ37แล้วก็อยู่อย่างนี้มาเนี่ย 2-3 ปีเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ยังน่าที่จะอยู่ในโซนอ่อนไปอีกสักระยะหนึ่งเป็นอย่างน้อยครับผม
ค่ะ สักระยะที่ดร.ประเมินเนี่ยมันจะยาวนานแค่ไหนคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าบางแนวคิดเนี่ยบอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่ถาวรด้วยซ้ำนะคะ จนกว่าเราจะไปเจอ S curve ใหม่ แล้วก็เศรษฐกิจของเรานั้นจะโตหรือว่าจะฟื้นตัวขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่ค่ะดร.
ใน forecast ของ Standard Chartered ครับผมในปีนี้เนี่ยเราคิดว่าในช่วงใกล้ๆคือไตรมาสที่3เนี่ยอาจจะยังอยู่สัก level ประมาณนี้นะฮะเกือบๆ37หรือว่า37นิดๆนะครับผมในช่วงปลายปีเนี่ยเรา target end 2024 ปลายปีนี้เนี่ยที่ประมาณ 36.5 หรือว่าอาจจะต่ำลงไปนิดนึงฮะ 36.4 36.3 คือ level ที่เรา target ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับผมก็อาจจะขอตอบคุณกีตาร์ว่าอย่างน้อยๆในช่วง 6 เดือน
ค่ะ
7 เดือนที่เหลือจากนี้ไปเนี่ยก็อาจจะอยู่ไม่ได้ต่ำกว่าหรือว่าไม่ได้แข็งกว่า 36.5 36.4 โดยประมาณในแนวคิดของเราครับผม
ค่ะที่มาของ 36.5 36.4 เนี่ยมันถูกคำนวณมาจากอะไรคะดร.
ครับผม ผมคิดว่าในช่วงใกล้ๆอย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าเรายังน่าจะอยู่ในโซนอ่อนอยู่นะครับผมคิดว่าในช่วงใกล้ๆไตรมาสที่3เนี่ยเรายังมีความไม่แน่นอนจาก ทั้ง global คือข้างนอกแล้วก็ในประเทศเราเองนะครับผม global เนี่ยเรากำลังพูดถึงการเลือกตั้ง ที่ฝรั่งเศส ปลายสัปดาห์นี้นะครับผมเรากำลังพูดถึงเศรษฐกิจของจีนที่กำลัง ยังชะลออยู่ซึ่งจีนเนี่ยเป็น trading partner คู่ค้าสำคัญของประเทศไทยเป็น trading partner อันดับ2รองจากอเมริกานะครับผมแล้วก็ไม่เพียงแต่ยุโรปคือฝรั่งเศสไม่เพียงแต่ จีนแต่ว่าเรากำลังพูดถึงโอกาสที่โดนัลด์ทรัมป์จะกลับมาเป็นประธานาธิบดีในช่วงปลายปีนี้หรือเปล่านะครับผมสงครามการค้า Trade War Issue ที่จะเป็นปัจจัยด้านไม่ค่อยบวกนักกับเอเชียกับภูมิภาคนี้เนี่ยจะกลับมาอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในช่วงใกล้ๆนะฮะทั้ง global แล้วก็ทั้งเรื่องของในประเทศเราเองอย่างที่ผมเรียนว่าความมั่นใจอาจจะยังไม่ได้เยอะต่อ fundamental ไทยเนี่ยบาทในช่วงใกล้ๆอาจจะยังอ่อนอยู่ แต่คุณกีตาร์ได้ถามว่าทำไมปลายปีเราถึงมองแข็งค่าขึ้นนิดนึง 36.5 36.4 ลงไปผมคิดว่าในช่วงปลายปีเนี่ยจะเป็นจุด turn อย่างน้อยๆ2เรื่องที่ผมนึกออกตอนนี้นะครับผมปลายปีอเมริกาอาจจะลดดอกเบี้ยจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยธนาคารกลางสหรัฐก็ส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ย1ครั้งปีนี้นะครับผมใน dot plot ของเขาเพราะฉะนั้นในช่วงปลายปีดอกเบี้ยอเมริกาอาจจะเริ่มที่จะลดลงนะฮะแล้วก็ประกอบกับสิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะยังไม่ได้ กล่าวถึงตั้งแต่คุยกับคุณกีตาร์มาได้สัก10นาทีเนี่ยคือเรื่องของการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวของเมืองไทยเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตัวเลขนักท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยตอนนี้6เดือน อยู่ที่ประมาณเกือบ 90% ของก่อนโควิดเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวไทยกำลังฟื้นต่อเนื่องกำลังจะกลับไปเท่ากับก่อนโควิดผมคิดว่าผ่านพ้น low season ในช่วงไตรมาสที่ 3 เข้าสู่ high season ในไตรมาสที่ 4 เนี่ยการท่องเที่ยวน่าจะดีขึ้นชัดเจนกว่านี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในช่วงปลายปีทั้ง FED ลดดอกเบี้ยแล้วก็ทั้งการท่องเที่ยวจะมีสัญญาณที่น่าสนใจมากขึ้นเนี่ยเราเลยขอ target บาทแข็งขึ้นนิดนึงสักประมาณ 36.5 ลงไปนิดนึงในช่วง End 2024 ครับผม
ค่ะ ส่วน ระยะยาวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นระยะกลางนี้ก็ได้นะคะ ที่ มีความกังวลใจนะคะ ว่าเงินบาทจะอ่อนค่าลงไปนะคะ อาจจะเป็นการอ่อนยาว ก็เพราะว่าคือมีมุมมองว่าเราไปเทียบกับริงกิตนะคะ ริงกิตของมาเลเซียเนี่ย มีภาพที่อ่อนค่า แล้วก็คือไปอ่อนค่าที่สุดในรอบประมาณ 26-27 ปีนะคะ ก็คือเขากลับไปตอนที่เจอ financial crisis นะคะ ซึ่ง เราเนี่ยก็เลยทำให้เกิดความกังวลนะคะ ว่า เอ๊ะ เราจะอ่อนค่าลงไปขนาดนั้นหรือเปล่านะคะ มาเลเซียเขาก็เจอหลากหลายประเด็นนะคะ ทั้งเรื่องของการเติบโต แล้วก็อาจจะมีประเด็นเฉพาะตัวเรื่องของกรณีเรื่องความไม่เชื่อมั่นนะคะ ในประเทศด้วยจากเรื่องของคดีการเมืองที่ไปเกี่ยวข้องกับภาพของตลาดการเงินกับเศรษฐกิจนะคะ เราจะเป็นแบบนั้นไหมคะ ดร.มีความไม่มั่นใจเรื่องการเมืองด้วยนะคะ แล้วก็มีภาพของเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำจนกระทั่งค่าเงินเนี่ยต้องถอยกลับไป อ่อนค่าระดับช่วงที่เกิด financial crisis 40 บาท หรือว่ามากกว่านั้นคะ ดร.
ครับผมคำถามของคุณกีตาร์ก็อาจจะเป็น อีกในหนึ่งก็คือบาทจะอ่อนไปมากกว่า 37 ที่เรามองตอนนี้จะขึ้นไปถึงประมาณ 40 หรือว่าสูงกว่านั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่า สิ่งที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะฮะด้านที่เป็นด้านลบหรือว่า negative กับค่าเงินบาทเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างที่จะมีการพูดถึงหรือว่า price in ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมเรื่องของอเมริกายังไม่ลดดอกเบี้ยสักทีนะฮะเรื่องของ low season ในช่วงใกล้ๆ 3 เดือนนี้ที่นักท่องเที่ยวอาจจะลดลงนิดนึงเพราะว่าไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวครับผมเรื่องของการเมืองไทยนะฮะที่คุณกีตาจะได้แนะขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าไม่มากก็น้อยก็มีการพูดถึงหรือว่ามันก็ reflect ในไทย asset ไปในระดับหนึ่งแล้วเราดูจากตลาดหุ้นไทยเนี่ย 1,400 กว่ามาจน 1,200 ปลายๆตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่มากก็น้อยการเมืองก็คือ play สำคัญเพราะฉะนั้นอาจจะขอตอบคุณกีตาร์ครับผมว่าวันนี้เราค่อนข้างที่จะ price หรือว่ามีการพูดถึง negative factors ปัจจัยด้านลบไปค่อนข้างมากละนะครับผมคิดว่าเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะ ต้องกลับมาให้น้ำหนักเหมือนกันแล้วก็อาจจะ ค่อนข้าง อยากจะมีมุมมองบวกนิดนึงก็คือการท่องเที่ยวไทยที่เป็น driver หลักของเศรษฐกิจไทยเนี่ยกำลังซ่อนตัวค่อยๆฟื้นผมคิดว่าในช่วงปลายปีเนี่ยน่าจะชัดกว่านี้เพราะฉะนั้นอาจจะขอตอบคุณกีตาร์ครับผมนะตอนนี้โอกาสที่บาทจะอ่อนไปมากกว่า37จะไปถึง40อย่างที่มีการพูดถึงหรือมีความกังวลเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะยังไม่ได้ bias ไปในทางนั้นเราอยากจะ bias ไปในทางแข็งค่าขึ้นนิดนึงในช่วงปลายปีครับผม
ค่ะ แต่ว่าคือถ้ามองในกรณีที่ downside นะคะ หรือว่าสิ่งที่อาจจะกดดันให้เกิดภาพของการอ่อนค่านะคะ คือถ้ามันจะเกิดขึ้นไปมากกว่าที่ระดับที่ price in ข่าวลบต่างๆในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เงื่อนไขมันจะเป็นอะไรได้บ้างคะ ดร.
ครับผม อันนี้เป็นคำถามที่ดีฮะว่าแล้ว risk หรือว่าความเสี่ยงต่อแนวคิดของเรานะครับผมมีอะไรบ้างนะฮะผมคิดว่า global มีบทบาทสำคัญนะครับผมถ้าเกิดว่าการลดดอกเบี้ยของอเมริกา ยังไม่เกิดขึ้นสักทีหนึ่งครั้ง เกิดสมมุติมีการปรับลดลงอีกเป็นไม่มีการลดดอกเบี้ยเลยหรือว่าอย่างที่บางท่านบางส่วนเกริ่นเหมือนกันว่าอเมริกาจะกลับไปขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะผมอันนี้ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงหนึ่งนะฮะเป็น black swan ที่อาจจะยังไม่ได้มีการพูดถึงเยอะก็อาจจะทำให้ มีผลด้านลบมากกับไทย asset ไทยบาทอันนี้ก็มุมหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าเรื่องของการเมืองไทยก็เป็นโฟกัสนะผมในช่วงไตรมาสที่3นี้นะฮะเพราะว่ามีหลายเคสที่ผมเชื่อว่านักลงทุนหรือว่าตลาดเนี่ยกำลังตามดูอยู่ซึ่งก็คงใช้เวลาประมาณเดือนสิงหากันยากว่าที่เราจะทราบทั้งหมดนะผมแนวคิดหลักของเราผมคิดว่าแนวคิดของตลาดเหมือนกันก็คือความเสี่ยงการเมืองไทยเนี่ยไม่ได้เยอะกล่าวคือ noise อาจจะมีนะครับผมอาจจะมี development มีเรื่องราวให้ตามดูตามฟังแต่ว่าความเสี่ยงที่จะต้องกังวลมากเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะแต่ถ้าสมมุติเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่ตลาดหรือว่าอย่างที่เราคาดการณ์เนี่ยก็อาจจะเป็น risk ต่อไทยบาทได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เรา price กันในระดับนี้ FED เรา price ว่าจะลด1ครั้งการเมืองไทยความเสี่ยงไม่ได้เยอะในแนวคิดหลักของเราแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดการณ์อันนั้นก็อาจจะตอบคำถามของคุณกีตาร์ได้ครับผม